ดีค่ะ ทุกคนวันนี้มาช้อปปิ้ง ซื้อถุงใส่ขยะค่ะ เดี๋ยวจับขึ้นนี่ ก้อนหนึ่งนะคะนี่ หนึ่งก้อนราคา39เอ้ยไม่ใช่นะคะพูดผิดโทษที 3,900 9 3,900นะคะ ถุงหนึ่ง ก้อนหนึ่งม้วนหนึ่ง เอาสองม้วนนะจ๊ะ ปีโก้ปีโก้นะคะกาแฟ กาแฟนะจ๊ะ กาแฟถุง จะถึงหน้าหนาวแล้วนะคะที่ขูด 900 2,000ที่ขูดหิมะ หน้าหนาวแล้วหน้าหนาวแล้ว นี่ไฟฉาย ไฟฉายไว้ส่อง แล้วไฟดับ มีต้นไม้ด้วยนะคะ ต้นไม้สวยมากจ้า ที่ปีโก้นะคะปีโก้ ปีโก้จ้า จ่ายตังค์นะคะ ขนมถุงละ400โครน
เป็นเงินไทยก็100 กว่าบาท
<laughs> ที่ไทยก็100 กว่าบาท ซื้อถุงไปใส่ขยะ ช่อง แสงเหนือ ช่องไอจุกแสงเหนือ <laughs> ม้วนหนึ่ง3,900นะคะเนี่ย นี่ก็รับตังค์ จ่ายตังค์แล้วนะคะ